สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP วันนี้ M-SALZ หนึ่งห้าศูนย์ เข้ามาติด rack ท้าย ของ SHAD นะครับ rack ท้าย SHAD ตัวนี้ก็จุดยึดตามพักเท้า พักเท้าขึ้นมาขึ้นมามายึดตัวด้านล่างนะครับ อ่ามันจะมีแผ่นเหล็กจุดนี้ให้ แข็งแรงรับน้ำหนักได้มากมากกว่า rack ที่ยึดจากจุดด้านนี้สี่จุดนะครับคันนี้ลูกค้าก็ฉีก ตัวด้านล่างฉีกเลยนะครับไปเชื่อมมาเรียบร้อย ถึงเข้ามาติดได้ นี่ rack ท้ายสามารถติดกล่องได้ทุกแบรนด์นะครับ ถ้าตรงรุ่นของเขาเลยก็จะเป็นของ SHAD หรือจะไปแปลงใส่กล่องตัวอื่นก็ได้ รับน้ำหนักได้ดีดีขึ้นดีขึ้นกว่า rack ยึดตัวตัวท้ายอย่างเดียวนะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับผม rack SHAD M หนึ่งห้าศูนย์ สนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้เลยครับ